สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีชาวซอง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกๆคนนะคะอ่าเรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันต่อนะคะ อาจารย์ขึ้นไปหลายคลิปแล้วคุณไปดูว่าขึ้นคลิปอะไรไปบ้างนะคะ วันนี้อาจารย์มีพลังงานบวกๆมาฝากพวกคุณทุกคนนะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างบอกทุกคลิปเลย อย่ามาด่าอาจารย์เยอะใต้คลิป <laughs> ดูแล้วอย่าอินดิ <laughs> มันเป็นคลิปของใครก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นมันเป็นคลิปของคนทั่วๆไปมันคือ general reading อีหนูอย่าอินกับอาจารย์มากนะ คอมเมนต์มาแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยเออประมาณนั้นโอ้ยมาด่าอาจารย์เยอะนะจ๊ะมามากันที่ราศีถัดไป ราศีธนูอาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไรนะจ๊ะ ถ้าคุณฟังหมดเนี่ย คุณจะรู้ทันที และคุณจะหาเจอด้วยอ่ะธนูจ๋าสิบหกถึงสามสิบ สิบหกถึงสามสิบมิยอไอไม่ใช่สิ พฤศจินี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรธนูจ๋าถ้าใครมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้อ่าดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกนะคะ ทั้งโหราศาสตร์ตะวันตกด้วยนะคะอ่ะธนูขอดูพลังงานของคุณหน่อยในเดือนนี้คุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะอ่าสามไม้เท้า สามไม้เท้านะคะ The Magician The Magician The Hermit เก้าดาบ สี่ดาบ แล้วก็ Knight of Pentacles อ่ะไปดูคนที่คุณรักบ้าง ไปดูสถานการณ์ของคนที่คุณรักบ้างนะคะอ่ารอคอยอะไรอยู่ รอคนเก่า รอคนไกล รอคนจากไปหรือหันหลังให้กับใครบางสิ่งบางอย่าง ไปส่องไปสืบใครเขาอยู่จ๊ะธนูจ๋า รออะไร นิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์วางไพ่ให้หมดแล้วอาจารย์จะบอกให้ฟัง อาจารย์จะอ่านให้ฟัง อ่ะ ขอดูพลังงานของคนที่คุณรักค่ะ เขาเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง เก้าดาบ ว้าว คนที่คุณรักเขาเจอเก้าดาบเลยหนูจ๋า Judgment ว้าว การปลดปล่อย King of Cup เขายังรักใคร เขามีใครที่เขารักอยู่หรือเปล่าเนี่ย หรือเขารักคุณจ๊ะ Ace of Cup Ace ไม่ใช่ Ace of Pentacle ค่ะ Knight of Wands คุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่หรอคะธนู คุณยังต้องการอยู่เหรอ คุณต้องการอะไร The Devil <laughs> อ่ะธนู โอ้ยแม่เจ้าอ่ะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะเป็นสามไม้เท้าการรอคนเก่าคนกาหรือการหันหลังจากไปจากอะไรสักอย่างหรือรออะไรที่จากไปรอเฝ้ารอยังกำเขาไว้ในมือแน่นยังถือเขาไว้แน่นแต่การถือเขานั้นแล้วก็มองไปข้างหน้าเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะกลับมาไหมไม่รู้ว่าใครจะกลับมาไหมหรือว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอะไรจะเป็นยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้คาดเดาไม่ได้คาดเดาได้ยากเป็นความรู้สึกของความต้องการที่จะจะนิ่งๆเฉยๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ความรู้สึกของคุณก็ยังมีความชาญฉลาดอาจารย์มองว่าคุณจะสามารถปรับตัวได้ The Magician นี้สามารถปรับตัวแก้ไขเรียนรู้อยู่กับมันได้คุณมีการอยู่กับมันได้ในทุกๆสถานการณ์อาจารย์มองเห็นแบบนั้นคือคุณเป็นเก่งเป็นคนเก่งมี Infinity ด้วยเพราะฉะนั้นคนเก่าๆที่จากไปจะมีใครย้อนกลับมาอีหนูมีคนบางคนย้อนกลับมาทำให้คุณคิด ทำให้คุณต้องคุ้นคิดไต่ตองตอนนี้คุณปลีกวิเวกอยู่ที่เงียบๆของคุณนะไม่อยากรู้ไม่อยากวุ่นวายกับใครอยู่ในพื้นที่อ่าบางทีเป็นคนโรคส่วนตัวสูงอย่ายุ่งกับฉันอย่ามาโฟกัสกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันในพื้นที่ของฉันคุณเงียบใส่ใครบางคนความเงียบความเฉยชาแต่คุณมีความเครียดอยู่นะจิตตกนอนไม่หลับยังคุ้นคิดถึงอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ความความรู้สึกของคุณไปได้แบบช้าๆไปไปไปทำงานไปทำงานมีความรู้สึกไปทำงานไปโฟกัสกับงานชีวิตเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆความสัมพันธ์ไม่มีทิศไม่มีทางไม่มีอะไรที่ชัดเจนไม่มีอะไรที่เด่นชัดเพราะคุณเองเนี่ยบางครั้งคุณกำลังหาแสงสว่างให้ใจคุณอยู่คุณไม่รู้ว่าความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยคุณต้องการอะไรกันแน่กับความสัมพันธ์นะคะขอดูสามไม้เท้าของคุณหน่อยธโน สามไม้เท้าของคุณคืออะไร สามไม้เท้าของคุณคืออะไรคะ การกลับไปคืนดีกับใครสักคนหรือการกลับไปมีความสุขกับตัวเองการกลับไปคุณอาจจะกำลังมุ่งหน้ากับการทำงานแผนงานวางแผนสำหรับชีวิตแล้วก็ทำงานหรือใครบางคนจะกลับมาทำให้คุณมีความรู้สึกดีขึ้น ไพ่ของคุณมีความ มีความรู้สึกว่ามันมีบุคคลที่สามเข้ามาไหมหรือความยากลำบากมีความเหน็ดความเหนื่อยหรือรู้ว่าความสัมพันธ์นี้หรือตัวคุณเองใช้ชีวิตแบบว่า เหนื่อยอ่ะ มีความรู้สึกว่าเหนื่อยกับสิ่งต่างๆรอบตัว บาดเจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะโดนมาแยะ แล้วก็คุณเอาความรู้สึกเหล่านั้นมาเป็นประสบการณ์สอนตัวคุณเองว่าการจะทำอะไรหรือการที่จะพูดอะไรออกไปการจะคิดอะไรหรือการจะทุ่มเทอะไรนั้นต้องคิดให้รอบคอบจะได้ไม่เจ็บอีกจะได้ไม่เหนื่อยอีกจะได้ไม่ทุกข์อีกเออประมาณนั้นนะคะโอเคไหมอ่ะมาดู Ace of Pentacles ของคุณ คุณแต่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 ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคุณยังต้องการอะไรบางอย่างอยู่ต้องการยังกักกอดความรู้เก็บความรู้สึกนี้อยู่แต่คุณจะไม่ทำคุณจะนิ่งเฉยคุณต้องการมันนะแต่คุณจะ take action ไหม อืม ไม่อะ ไม่น่าจะทำ Knight of Pentacles ของคุณคืออะไร คุณอยากได้ความรักดีๆค่ะ อยากได้ความรักที่มีความมั่นคงกับชีวิต อยากได้รักระยะยาวๆ อยากให้คนอื่นรักคุณ แล้วคุณรักเขาหรือยังธนู The Death ความรักของคุณในบางความสัมพันธ์มันจบสิ้นไปแล้ว เพราะคุณไม่เคยให้ความยุติธรรมกับใครเขา หรือในความรักความสัมพันธ์นี้ คุณเป็นฝ่ายทำเขาหรือเขาเป็นฝ่ายทำคุณ รักที่ไม่มีความยุติธรรม รักที่มีสถานะ รักที่ไม่เท่าเทียม คุณอาจจะกลับมารักตัวคุณเอง คุณอาจจะไม่โฟกัสกับสิ่งเรื่องของความรักอีกแล้วก็ได้ บางสิ่งบางอย่างมันได้จบลงไป คุณตัดสินใจที่จะจบกับมันด้วยตัวคุณเองหรือเปล่า ขออีกหนึ่งใบ แต่คุณยังรักเขา มันมีความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณยังรักอยู่ ยังหวงแหนอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ คุณไม่ได้เกลียดกันนะนะ ขออีกหนึ่งใบ แต่คุณมีความใจร้อนนะ คุณเริ่มอึดอัดในความสัมพันธ์กับใครบางคนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณแล้ว คุณเคยไม่ชัดเจนกับเขา แต่ตอนนี้คุณโดนทำบ้างแล้ว และคุณเริ่มอยากจะตัด อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะเคลียร์ อยากจะจบ อยากตัดสินใจให้เด็ดขาด อยากจะบอกไปเลยว่าเราเป็นเพื่อนกัน เราไม่มีความรู้สึกแบบนั้นแล้ว อะไรประมาณนั้นอ่ะ อืม อ่ะ ไปที่คนที่คุณรัก คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้างคะ ธนู เก้าดาบ เจ็บ เขาอาจจะเจ็บกับใครก็ไม่รู้ อาจจะไม่ใช่คุณก็ได้นะ ในความรู้สึกของเขา เขาค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ ทุกข์ทรมานเหมือนกัน เก้าดาบคือการทุกข์ การนอนไม่หลับ การเจ็บปวด การวิความวิตกกังวล ตอนกลางคืนดึกๆดื่นๆตื่นขึ้นมาเราเครียด เขาอยากหลุดพ้นและให้มีคนกลับมา มีคนหนึ่งที่เขารักอยู่ค่ะ เขาถือใครไว้ในมือไม่รู้ว่า ความรักนี้อาจจะมีผลประโยชน์ มีเงินทองมาเกี่ยวข้อง หรือในความสัมพันธ์ของเขา เอาเงินไปซื้อ เอาเงินไปซื้อ ผลประโยชน์เงินทองในความรักของเขา หรือความรักที่เขาอยากได้ความมั่นคงค่ะ The Devil เขากำลังไป ไปเสพติดกับสิ่งที่เขาเขาทุกข์ เขาไปผูกจิตผูกใจกับใครสักคน มันทำให้เขาเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจติดบ่วงติดห่วงกับความความสัมพันธ์นั้น ทำให้เขาเครียดจิตตกนอนไม่หลับทุกข์ทรมาน เขาตัดคนคนนั้นไม่ขาด เป็นการ on on off off รักรักเลิกเลิก เป็นความทุกข์แสนสาหัส แต่เขาบอกว่าเขารัก เขารัก อืม Judgment คนคนที่เขาไปสัมพันธ์ด้วยนั้นอาจจะเป็นการไปไปกับกับไปไปกับกับระหว่างเขา เป็นความทุกข์กายทุกข์ใจตัดกันไม่ขาด ทุกข์ทรมานกับความสัมพันธ์นี้มากๆ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้น ขอดูเก้าดาบของเขาคืออะไรธนู เก้าดาบของเขา สถานการณ์ของเขาณขนาดนี้ เขาไปผูกจิตผูกใจใครบางคน เป็นความรุ่มหลงก็ได้ หลงในเซ็ก หลงในกระหลงในกิเลสตัณหา หลงในรูปร่างหน้าตา เสพติดกันหนักมากอ่ะ เขาถอนตัวออกจากความรู้สึกนั้นไม่ได้เลย เหมือนจะตายเลย อ่ะโอเค อ่ะ Two of Wands เขารอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่จากไปเขารอใครบางคนอยู่ค่ะใครบางคนที่เขารักดุจดุจดวงใจของเขาเขารออยู่เขาเฝ้ารอด้วยความเจ็บปวดด้วยความทุกข์ทรมานด้วยจิตใจสวิงสวายจิตใจที่ไม่นิ่งจิตใจที่เขาทุกข์มากอ่ะขออีกหนึ่งใบ คนที่เดินจากเขาไปค่ะ มีใครสักคนเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้ เขาทุกข์มากเลยนะจริง เขารู้สึกเสพติดกับคนคนนั้นมากรู้สึกทุกข์รู้สึกทรมานรู้สึกไม่มีความสุขขอดู The Devil ของเขาค่ะ แต่ความสัมพันธ์ของเขาสองคนนิ่งลงไม่พูดไม่คุยห่างหายกันออกไป ขออีกใบหนึ่งให้กับ The Devil สี่ถ้วย ความรักที่เขาเป็นคนทุ่มเทและอีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้เขาเขารู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้ารู้สึกเย็นชารู้สึกเบื่อเขามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์มาหยิบยื่นไมตรีให้กับเขาเขาก็ไม่เอานะเขาจะเอาคนคนนี้คนที่เขาเสพติดคนที่เขาบอกว่าเขาเป็น King of Cup ที่เขารักมากดังดวงใจ ไปรักเขาแล้วเขาไม่รักตอบประมาณนั้นเหมือนกรรมตามสนองเลยคนของคุณเนี่ยอะ ไปต่อสิ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณ มันเป็นแบบไหนกันฮึ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณค่ะโอ้ไม่ใช่ดิอาจารย์จะเอาไพ่ชุดนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณค่ะณตอนนี้ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ เขารอคุณเหรอไพ่ใบนั้นคือการรอคุณเหรอไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าอาจารย์มองเห็นไพ่ของ The Devil เนี่ยมันเป็นไพ่แห่งรักซ้อนเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเขารอใครอยู่เนี่ยเขารอคุณเหรอ Ace of Pentacles ความรัก The Emperor คุณอาจจะคุยกับคนที่เป็นคนที่ ชอบสั่งชอบ control ขี้หึงขี้หวงทำงานในองค์กรใหญ่ๆทำงานกับในบริษัทใหญ่โตนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขาคิดยังไงกับคุณเขาเครียดนะเออเขาคิดถึงคุณอะ เขาคิดถึงคุณเขามองคุณเป็นความมั่นคงได้เขาอยากให้คุณกลับไปคุณกับเขามีความห่างหายกันไม่พูดไม่คุยกันแล้วเหรอคะ เขาเป็นคนที่มีอีโก้แรงมากแล้วเขาคิดว่าเขามีช้อยเยอะเขาเป็นคนทำอะไรตามแต่ใจตัวเองเขาเป็นคนที่มีจุดยืนในตัวเองสูงมากคือเขาอยากเป็นของเขาอย่างเงี้ยเขาอยากเป็นของเขาอย่างนี้และถ้าคุณรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาใช้สมองมากกว่าใช้ใจเขาเป็นคนที่ค่อนข้างร้ายพอสมควรเขามีครอบครัวแล้วเหรอคะหรือเขามองเห็นคุณเป็นในครอบครัวในครอบครัวคุณกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งในระยะสั้นๆอาจจะมีการเป็นครอบครัวกันมาก่อนเขาอยากกลับมาในครอบครัวเขาอยากให้คุณวนกลับมาขออีกสักหนึ่งใบคุณอาจจะคุยกับราศี ราศีกุมราศีกุมราศีกุมราศีเมษ ราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีมังกร เขาอยากคุยกับคุณค่ะ เขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ มีการเริ่มต้นเขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากส่งข้อความหา เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง แต่เขารอคุณอยู่บางครั้งน่ะ เขาอยากส่งข้อความหา แต่เขาไม่แน่ใจ หรือเขารอข้อความจากคุณ เขารอให้คุณทักไป เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เขาอยากให้คุณกลับมาเป็นครอบครัว เขาอยากให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้กับเขา เขาอยากพูดคุย เออ ประมาณนั้น อ่ะ คุณล่ะ คิดยังไงกับเขาณตอนนี้คะ ธนู คุณคิดยังไงกับเขาณตอนนี้ คุณคิดยังไงกับเขาณตอนนี้คะ คุณตัดค่ะ Knight of Swords คุณตัดค่ะ คุณเป็นคนใจร้อนนะ เวลาโหดโหดร้ายนะจ๊ะธนูจ๋า คือคุณอยากตัดจากความสัมพันธ์นี้ ตัดออกไปจากใจ คุณตัดแบบว่า ตัดแบบไม่เหลือเยื่อใยเลยอะประมาณนั้นอะใจร้อนเหมือนกันนะ คุณเดินหันหลังจากเขาไป คนที่เคยเป็นครอบครัว คุณรู้สึกว่าคุณมีคนของคุณอยู่ค่ะ หรือคุณมองเขาว่าเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรหรือความสัมพันธ์นี้ ครอบครัวคุณอาจจะไม่ชอบเขา ญาติคุณอาจจะไม่ชอบเขา มีความไม่เห็นด้วยของความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น หรือรักครั้งนี้อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน สมัยประถมมัธยม คุณอาจจะไป hang out ไปปาร์ตี้กับเพื่อน คุณเดินจากเขามาค่ะ คุณเดินจากเขามา เพราะความสัมพันธ์ที่คุณให้ความชัดเจนเขาไม่ได้ คุณกลับมารักตัวเอง เขาอาจจะให้ความไพ่เป็น vice versa ได้ คุณมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณค่ะ มีคนบางคนอยากขอโอกาสจากคุณน่ะ มีบางคนน่ะ ที่เขาเด็กกว่า ไพ่ใบนี้เป็น vice versa ได้ คุณไม่เด็กกว่าเขา เขาก็เด็กกว่าคุณ มีเด็กคนนี้เขามาหยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นไมตรีให้กับคุณ เขารู้สึกว่าการที่ไม่มีคุณทำให้ชีวิตเขาเศร้าหมอง เขาเจ็บปวดรวดร้าว เขาหรือคุณอาจจะมาคิดได้ว่าพอไม่มีเขาเราก็เหงาเหมือนกันเนาะ เออ แต่คุณ คุณอยากรู้ใจเขาตอนเนี้ย คุณสงสัย คุณอยากส่งข้อความหา คุณอยากพูดกับเขานะ คุณอยากเคลียร์กับเขา คุณอยากรู้ใจของเขา ว่าตอนนี้ใจของเขาคิดอะไรอยู่ โอเคไหม อืม ความสัมพันธ์ของคุณสองคนใน สิบหกถึงสามสิบ จะเป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคน สิบหกถึงสามสิบ ธนู จะเป็นเช่นไร King of Wands ค่ะ The Sun The Sun The Sun The Empress เขาคือเป็น The Empress ของคุณนะ The Wheel of Fortune กลับมาแน่ค่ะ ความรักที่ยังต้องเหนื่อย แต่มีคนกลับมานะ อาจารย์มองเห็นว่ามีใครสักคนที่ยังอยาก อยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ อาจจะมีการได้มาพูดมาคุยมาเคลียร์กัน เขาเป็น The Empress ของคุณหรือ หรือเขาเป็นคนที่ใส่ใจคุณได้ดีนะ คนคนนี้เป็นเพศแม่ ก็อาจจะเป็นแม่ไม้ก็ได้นะคะ เป็นคุณนายทีเดียว ชี้นิ้วสั่งทีเดียว แต่ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณไม่ได้ คุณไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นหรอก แต่คุณก็อยากมีเขาไว้ในชีวิตนะ คุณอยากมีเขานะ คุณเขาอาจจะเป็นแม่ไม้พ่อไม้ก็ได้ คุณรู้สึกว่าใจของคุณกับเขามันสื่อถึงกันได้ เป็นการสื่อถึงจิตวิญญาณ ความรู้สึก คุณรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ คุณรู้ในสิ่งที่เขาทำ เขาก็รู้ คุณกับเขายังมีความ เขามีความต้องการในตัวคุณมาก แต่คุณหันหลังให้เขาแล้วน่ะ คุณพยายามตัด เขาคิดมากกับความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้เป็นคนชอบเพ้อฝัน คิดมาก คิดมาย จินตนาการ ขี้น้อยใจ ขี้เหงา คุณพยายามที่จะนิ่งอยู่ในพื้นที่ของคุณ เขาอาจจะมาง้อขอคืนดีกับคุณ คุณเอาไหม อันนั้นแล้วแต่คุณ คุณรู้ว่าเขาต้องการอะไรแต่คุณไม่ให้ คุณรู้ว่าเขาอยากได้อะไรแต่คุณเฉย ประมาณนั้น อ่ะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาจะ take action ไหม เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะทำอะไรไหม สองดาบ ไม่เลือก นิ่ง คุณเป็นครอบครัว คุณเป็นคนรักของเขา เขาอยากคุยกับคุณมากเลยนะ เขาไม่ได้อยากเดินไป เขาเดินออกไปจากคุณทั้งน้ำตาเลย การที่เขาไปอยู่ในพื้นที่ของเขา เขาไม่อยากเข้ามา เพราะเขากลัวคุณทำให้เขาเจ็บอีก เขากลัวคุณทำให้เขาต้องเจ็บ เขาบอกว่าเขารักคุณอยู่นะ ในความรักเขายังมีอยู่นะ แต่เขาไม่กล้าเข้ามา เขากลัวคุณทำให้เขาต้องเจ็บ ทุกข์ทรมาน เขามีสิบดาบ เขาทุกข์ทรมานกับคุณมากนะ คุณทำให้เขาเจ็บมากๆ ไม่รู้ทำอะไรนอนจมกองเลือดเลยทีเดียว เขาไม่ตัดสินใจที่จะทำอะไร เขานิ่ง เขาเงียบ และเขาอยู่ในพื้นที่ของเขา เขาเจ็บ เขาทุกข์ทรมานอยู่ในพื้นที่ของเขา เออ ไหนตรงนี้ อ่ะ แล้วคุณล่ะ ธนู คุณเองล่ะ อยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม อยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม อยากทำอะไรไหมคะ นิ่งเฉยค่ะ นิ่งเฉยอยู่ในพื้นที่ของตัวเองทำใจ คุณอาจจะคุยกับ Temperance ทำใจกับความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนว่าพอเวลาเขาวิ่งตามคุณ คุณก็วิ่งหนี พอเวลาเขากลับมา พอเขากลับมาตามคุณ คุณก็วิ่งหนี คือเวลาเวลาคุณวิ่งตามเขา เขาก็หายไป แต่เวลาคุณวิ่งหนี เขาก็กลับมาวิ่งตามคุณน่ะ คุณอยากมีเขาไว้อยู่ค่ะ คุณไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ให้คุณได้รับรู้ คุณมองความสัมพันธ์ที่ผ่านมา The High Priestess คุณมองว่าเขามีความลับหรือคุณเองมีความลับเยอะในความสัมพันธ์นี้ มันเหนื่อย คุณมองว่าเขาเป็นคนในครอบครัวค่ะ หรือครอบครัวคุณรู้จักกัน คุณอยากมีเขาไว้นะ แต่เป็นการกักเฉยๆ เป็น lover รักที่คุณไม่เลือก เขาก็ไม่เลือกคุณ หรือคุณเองก็ไม่เลือกเขา หรือไม่ได้มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ แต่มันห่างกันกันไม่ได้ มันเป็นความรักที่เป็นเหมือน เหมือน เหมือนอะไรอะ เหมือน เป็นคู่รัก เป็นพรหมลิขิตประมาณนั้น อืม อ่ะ ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณธนู ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขาเจ็บเพราะคุณมามาก สิ่งที่คุณทำซ้ำๆเดิมๆไม่ใช่ครั้งเดียว เขาพยายามจะตัดสินใจเดินออกจากความรักครั้งนี้ให้ได้ เขาอยากเริ่มต้น แต่ในใจลึกๆ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง เขาจะวิ่งมา เขาจะมา เขาจะมา เขาจะมาทักคุณอีกครั้ง เขายังมีความรักให้คุณอยู่ ถึงแม้จะเจ็บแค่ไหน ถึงแม้จะทุกข์แค่ไหน เขาเรียก move on เป็นวงกลม ปากบอกว่า move on แต่ใจอยากให้เขากลับมา เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้แน่ๆ เขาจะมาบอกคุณว่าเขารักคุณอยู่ แต่เขาพูดไม่จริงหรอก เขาทำอะไรลับหลังคุณอะมีคนทำอะไรลับหลังกันในความสัมพันธ์นี้ไม่ซื่อ พูดไม่จริง พูดปด แอบ เขาอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนคนอื่น แล้วมีความสัมพันธ์กับคุณด้วย สิ่งที่เขาจะมาพูดกับคุณนั้นเป็นเรื่องไม่จริง ไพ่เป็น vice versa ได้ สามดาบ เขามี choice เขามีคุณและเขามีคนอื่นอยู่ด้วยในความสัมพันธ์นี้ ไพ่เป็น vice versa อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ที่มีคนสามคนในความสัมพันธ์ หรือคุณพูดปดพูดไม่จริง ไม่ซื่อกับเขา ไพ่เป็น vice versa ได้ เช่นเดียวกัน ขอไพ่แนะนำให้ความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้ความสัมพันธ์นี้หน่อย ไพ่แนะนำค่ะ มันเป็นครอบครัวได้นะ เป็นครอบครัวได้ มีการส่อง มีการสืบ การเฝ้ามอง การเริ่มต้นใหม่ จริงนะ จะมีคนกลับมาเริ่มต้นใหม่ ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขขึ้น จะมีคนมาขอโอกาส แต่คุณลองคิดดูว่าโอกาสนั้นคุณควรให้ไหม คนคนนี้สิ่งที่คุณอยากได้คือครอบครัว การแต่งงานหรือรักดีๆ ระยะยาวๆ เขาอาจจะมาขอการเริ่มต้น แต่การเริ่มต้นนั้นมันจะได้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีไหม ความรักที่เขาขี้หึงขี้หวง ขี้งกขี้เก๊ก ความรักที่เขาเป็นคน control เขาอยากคุยกับคุณจริงๆนะ ไพ่ของ The Sun จะมีการกลับมาจริงๆ ในเดือนนี้จะมีใครวิ่งกลับมาแบบว่ามาแบบว่าคุณไม่คาดคิดอ่ะ มาเริ่มต้นกันใหม่ แต่การเริ่มต้นนั้นต้องเป็นทิศทางที่เขาต้องการ หรือคุณต้องการ คือถ้าจะเริ่มต้นใหม่ต้องพูดต้องคุยต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆที่ค้างคาใจกันก่อน ถ้าเคลียร์ได้ในปัญหาที่ค้างคาใจกันแล้ว เริ่มต้นใหม่ได้ แต่ถ้าไม่ยอมพูดไม่ยอมคุย ไม่ยอมเคลียร์ไม่ยอมรับเงื่อนไข ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ ในเรื่องของเวลา ในเรื่องของความเท่าเทียม ในเรื่องของการจัดการ ทุกอย่างต้องเคลียร์ ไม่เคลียร์จบ แน่นอนธนู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ